จิตที่ตั้งมั่นจะเบานุ่มนวลอ่อนโยนคล่องแคล่วว่องไวนะ ขยันรู้ว่าสภาวะมีอะไรมาก็รู้นะไม่ขี้เกียจขี้คลานเสื่องซึมนะ รู้ซื่อๆมีอะไรมาก็รู้อย่างที่มันเป็นรู้แล้วไม่เข้าไปแทรกแซง อันนั้นแหละคือจิตผู้รู้ นะถ้าจิตของเรากระโดกกระเดกไปเรื่อยๆหลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เรียกจิตผู้หลงนะใช้ไม่ได้ บางทีหลงไปนิ่งอยู่กับลมหายใจ นะทำสมาธินะจิตสงบอยู่กับลมหายใจแต่จิตหลงไปอยู่ที่ลมหายใจ ไม่รู้ว่าจิตตอนนี้ไปอยู่กับลมหายใจใช้ไม่ได้ นะใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วจิตเราเคลื่อนไปรู้ทัน อย่าไปห้ามไม่ต้องรักษา พอเคลื่อนแล้วโยนทิ้งไปเลยพอรู้ปุ๊บมันดับเองไม่ต้องไปทำอะไรมัน อย่างจิตที่เคลื่อนไปมันเป็นจิต มีความฟุ้งซ่านเรียกมีอุอะไรอุทธัจจะฟุ้งซ่านนะ หรือจิตมันเสื่องซึมหมดแรงซึมลงไปนะมีถีนมิทธะมันเสื่องซึม รู้เฉยๆไม่ต้องแก้ นะ ถ้าจิตเราฟุ้งออกไปไม่ต้องห้าม นะรู้ว่าฟุ้ง จิตฟุ้งจะดับจิตรู้จะเกิดจะตั้งมั่นขึ้นมา จิตเราเสื่องซึมหมดเรี่ยวหมดแรงไม่ต้องตกใจ นะไม่ต้องแก้ ยอมรับไปตอนนี้จิตจิตซึม นะจิตซึมรู้ว่าซึม อยากหายซึมรู้ว่าอยาก พอรู้ทันอยากนะความอยากไม่มีปุ๊บจิตจะดีดตัวผางมีกำลังขึ้นมาทันทีเลยนะ เหมือนมันชาร์จ quick charge นะ นะตรงนี้เป็น quick charge นะถ้าชาร์จธรรมดาก็ไปนั่งสมาธิธรรมดา ใช้เวลากว่าจะกลับเข้ามา ถ้าเล่นแบบ quick charge นะไม่ยากหรอก จิตเราไม่มีแรง รู้ว่าไม่มีแรง ไม่ชอบ รู้ว่าไม่ชอบเนี่ย พอรู้ทันชอบไม่ชอบนะตัณหาไม่มีนะ จิตจะดีดตัวมีกำลังขึ้นอย่างรวดเร็วเลย นะ เพราะงั้นถ้าเราชำนิชำนาญแล้วไม่ยากนะเรื่องของสมาธิ